กลับไปกับผมแมทธิวที่ LWC Super Champ นะครับผมถึงเวลาของคู่ สอง ในศึกมวยรอบ Global House eight Man Tournament Championship ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้าน ครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ ยังอยู่ในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปอนด์ครับ อย่าลืมถึงรางวัล Fight of the Night Fighter of the Night ก็ยังมีคู่รวมไปถึงรางวัลพิเศษจากแอนเตอร์ซินนะครับ Ladies and gentlemen, fight number four this evening at one hundred forty-one pounds. Let's meet our first fighter here. He is from the blue corner, twenty-nine years of age, standing one hundred seventy-three centimeters tall, with a fight record of seventy-one fights, forty-eight wins, and two draws. Please put your hands together for Muhammad Syahidi from Malaysia. ส่วนนักชกจากมุมแดงครับอายุ ยี่สิบสอง ปีจากพัทลุงประเทศไทย สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรชกมาแล้วถึง หกสิบเจ็ด ไฟต์ชนะ ห้าสิบสอง และเสมอ หนึ่ง ไฟต์ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้เด่นพัทลุงภูเก็ตไฟท์คลับ from Thailand และผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่กรรมการกฤษดาพรตื้อ
คู่ที่สี่นะครับยังเป็นมวยรอบ Global House eight Man Tournament นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์ครับ เด่นพัทลุงภูเก็ตไฟท์คลับเจอกับนักมวยมาเลเซียครับมูฮัมหมัดชาฮีดี
เด่นพัทลุงนั้นวัย ยี่สิบสอง ปีครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ เด่นพัทลุงเกษมหัวไซนะครับ นี่ครับหน้าจอขณะนี้ครับ อ่าครับคู่นี้ใครชนะก็จะไปเจอกับทางด้านของ อาซาชาปัวนะครับนักสู้จากอิหร่าน
แม่จบลงด้วยการแพ้ฟาวนะครับสำหรับคู่ที่แล้วนะครับ
ครับ
ก็ไปรอยืนชิงชนะเลิศนะครับพาซาปัวจากอิหร่านครับ รอเจอผู้ชนะของคู่นี้ครับ เด่นพัทลุงภูเก็ตไฟท์คลับกับมูฮัมหมัดชาฮิดีครับต้องบอกว่ามีดีกันคนละอย่างครับคู่นี้ มูฮัมหมัดชาฮิดีนี่ก็เกียรติประวัติไม่เบานะครับเป็นแชมป์ของมาเลเซียถึงสองเส้นนะครับ แล้วก็เป็นแชมป์มวยไทยที่ภูเก็ตด้วยนะครับ
มาซ้อมอยู่ที่สโชคมีชัยนะครับ ทางด้านของมูฮัมหมัดไซดี นักสู้จากมาเลเซียนะครับ แม่ผมชอบมุมนี้เหลือเกินครับ ไฟแสงสีนี่คืออัตลักษณ์ของมวยไทยครับ กองปีชิงนะครับ
แฟนมวยสามารถร่วมสนุกทายผลการแข่งขันนะครับใครจะเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์ในศึกมวยรอบ Global House ผู้ที่ทายถูกลุ้นรับรางวัลพิเศษจาก Global House ร่วมสนุกกันผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท โกลบอลเฮ้าส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับสัปดาห์นี้จากแบรนด์ Hammer ของรางวัลมูลค่า สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทถึง สิบ รางวัลทายผลได้ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ ใครจะเป็นแชมป์ของสัปดาห์นี้ ขอบคุณนะครับมวยรอบ Global House ครับศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ อืมการันตีความมันรับรองความมันแล้วครับคู่นี้ พบกันเป็นประจำเลยครับทุกวันเสาร์ครับ LWC Super Champ ครับถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทรากมสองนะครับ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ยืนเตรียมพร้อมแล้วครับกลางเวทีครับ เด่นพัทลุง
คู่ คู่นี้ก็ยังกำหนด ในรูปแบบมวยไทยสามยกนะครับ
ไทยกับมาเลเซียนะครับถ้าพูดถึงไทยกับมาเลเซียนี่เมื่อก่อนก็ต้องบอกว่าแหม ชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกับกีฬาเซปักตะกร้อนะครับแต่ว่าตอนนี้มาเจอกันในรูปแบบของมวยไทยครับคุณเชื้อชายครับ
อ่ะติดตามครับ ก็เชื่อว่าอรรถรสไม่ต่างกันนะครับกับคู่แรกกฤษดาพลตื้อครับทำหน้าที่บนเวที
เปิดเกมเดินเข้าหาแล้วครับมูฮัมหมัดชาฮิดี ชนะก็ไปเข้าชิงเลยครับ
ซ้ายกับขวาอีกคู่หนึ่งครับ เด่นพัทลุง ซ้ายนะครับเด็กคนนี้ มาผิวเข้มทีเดียวครับภูเก็ตไฟท์คลับส่งเข้าประกวดครับเด่นพัทลุง โอ้โหเตะซ้ายแต่ละดอก
โอ้โห
ต้องบังต้องเก็บให้ดีนะครับทางด้านของมูฮัมหมัดไซดี
ชายดีนี่ก็เรื่องของมวยนี่ถือว่าประสบการณ์นี่ไม่ธรรมดานะครับ เป็นแชมป์ทั้งในประเทศของเขาแล้วก็เป็นแชมป์ของจังหวัดภูเก็ตด้วยนะครับ
ก็ตะเวนต่อยอยู่แถวภาคใต้ครับสามชายแดนจากภาคใต้ อยู่ในทีมงานของสโชคมีชัยครับมาฟิตซ้อมอยู่ที่นั่นนะครับ
ใช้สายยันไว้นะครับมูฮัมหมัดชาฮิดีซ้ายคลำเป้า ออกแข้งขวาครับเนื้อเนื้อ จะใจเย็นไม่ได้นะครับเด่นพัทลุงครับ
ประสานแข้งประสานงากันเลยครับ ซ้ายกับขวาอาครับ โดนมูฮัมหมัดวางขวาเนื้อๆครับเมื่อสักครู่ โอ้ยแต่พับในมีการสะดุ้งครับ
อ้าวอ้าวอ้าวอย่างไรครับอย่างไรครับ
จังหวะวางขาก้าวขาพอดีครับ ทำท่าสะดุ้งเลยครับ เอาละครับ เหมือนจะเริ่มได้ใจครับมูฮัมหมัด เริ่มขยับเร็วขึ้น น่าจะเป็นมวยที่ถูกคู่อีกคู่หนึ่งครับ นี่ครับคัดสรรมาแล้วนะครับมวยรอบโกลบอลเฮาส์ เมื่อสักครู่นี้ไปเติมไปชาร์จเลยกลายเป็นแพ้ฟาวไปเลยครับ ทางด้านของนักมวยจากกัมพูชา
แม่ต้องเดินแล้วครับทางด้านของเด่นพัทลุงครับ ต้องเดินเข้าไปหาแล้วแต่ว่าเดินไปนี่ต้องมี การป้องกันตัวให้ดีด้วยนะครับ
บังเก็บให้ดูนะครับ
อ่ะมีครับมีหมัดมีเข่าแล้วครับ ต้องจ่ายต้องแจกแล้วครับเด่นพัทลุงอ่ะดึงหลบสวยเข้าไปแทงเข่า เกาะติดเกาะติดตีได้ไหมไม่ได้ครับดูครับโอ้โหกลายเป็นมูฮัมหมัดชัยดี้ครับ ชิงเหลี่ยมตีก่อน
ไม่มีตกใจครับนักมวยจากมาเลเซีย อ่าฮุกซ้าย ถือว่านิ่งทีเดียวครับอ่าครับผ่านยกแรกครับ
กลับมามันกันต่อนะครับกับศึกมวยรอบ Global House ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ แห่เป่าปากแล้วครับมูฮัมหมัดชาฮิดีครับยกแรกก็ถือว่าทำได้ดีแล้วครับ นี่ครับ ไปเจอเจาะต้นขาและมีชะงักไปนะครับเด่นพัทลุง
จังหวะยกขาลอยพอดีครับไม่ได้เกร็งนะครับ เตะเข้าพับในนี่หมุนเลยครับ แล้วก็พยายามจะเอาคืนครับฮุกซ้าย
อ่ะไปกันต่อครับยกที่สอง ใครชนะก็ไปชิงชนะเลิศกับพาซาปัวนะครับรออยู่แล้วครับนักมวยจากอิหร่าน เปิดเกมเดินเลยครับเด่นพัทลุงโอ้โห
อ่ะ ว่ากันต่อครับมวยรอบโกโบเฮาส์นะครับ อ่าครับเดินชนแล้วครับตอนนี้ไม่เล่นวงนอกแล้วครับ ทางด้านของเด่นพัทลุง ทีมงานภูเก็ตไฟท์คลับสั่งปั๊มแล้ว
ใจเย็นไม่ได้ครับต่อยที่นี่ครับต้องออกอาวุธตลอด โอ้โหเสียบในครับลูกเสียบในแรงๆมาแล้วครับเด่นพัทลุง
โอ้ยแตะแบบไม่ต้องคีบเลยครับ ยกเสียบยกเสียบ
ก่อนตีที่ทางด้านของมูฮัมหมัดชัยนี่ก็มีเถียงนะครับไม่ได้ยืนให้ตีฟรีๆครับ โอ้โหปั๊มกันไปปั๊มกันมาครับ ความมันเริ่มก่อเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งอ่ะมีอัปเปอร์คัตสวย ด้านหน้าตีโอ้โห เป็นเลยนะครับมูฮัมหมัดชัยดี้ ลูกแก้ลูกกัน ลูกเข้าทำ สับต้นขาไปอีกแล้วครับ เสียบยัดไส้ โอ้โหมาเป็นชุดเลยครับยอชอเลยครับมูฮัมหมัดชาฮิดี้
เอาครับปั๊มในแล้วครับทางด้านของเด่นพัทลุงผมด้วยเข่าแล้ว วงนอกนี่โดนเตะโดนเจาะพับในครับสู้ในเลยครับเอาครับ เข้าไปก็ต้องระวังหมัดนะครับพยายามจะหักศอกปัดแล้วฟันครับ ไล่แขนไล่แขนครับ
แม่ยังกับคนละคนเลยครับเด่นพัทลุงไฟอายกนี้นะครับกับยกที่แล้วเข้ามาครับติดใน
จิ้มหมัด
ใช้ความแข็งแรงใช้ความแข็งแกร่งของร่างกายครับ เดินบุกอ้าวแม่เจอฮุกซ้ายครับโอ้โหโดนมาสวนนี่ไม่แน่เหมือนกันครับ เตะย้ำๆเตะซ้ำๆเข้าไป้
โอ ยอ้าวครับยืนใกล้ๆกันเลยครับทีต่อทีแล้ว โอ้โหปัดแล้วฟันครับมา นี่ครับต้องปรุงแต่งแบบนี้ครับอาวุธมวยไทย
สายหน้าครับ
แม่เจอวงในชักจะไม่ดีเหมือนกันครับมูฮัมหมัด ต้องเตะก่อนนะครับมูฮัมหมัด
ต้องถึงตัวครับเด่นพัทลุงครับโอ้โหแต่ว่าแข้งของมูฮัมหมัดนี่ก็โต้มาตลอดครับ เสียงดังฟังชัดครับสาแต่ละทีนี่เพี้ยเพี้ย หาทางเจาะเข้าไปครับเด่นพัทลุงยิงหมัดขวานำเข้าไปโอ้โหเกี่ยวครับแล้วก็คืนด้วยขวา
โอ้ยเจอหมัดขวาเต็มเต็มเต็มครับสองหมัด แม่แกตบแล้วฟันแล้วต่อยนะครับทางด้านของเด่นพัทลุง เริ่มดีขึ้นครับยกนี้ของเด่นพัทลุง แม่ต้องงัดฟอร์มเก่งออกมาให้ได้ครับมูฮัมหมัดครับ อย่าไปง้างอย่าไปเงื้อครับ เป็นมวยแข้งแล้วไปแลกหมัดนี่แม่เข้าทางเด่นพัทลุงนะครับดูครับ แม่เริ่มจะมั่นใจครับเด่นพัทลุงพอเริ่มทำได้ครับนี่ครับ
เข้าไปครับก้าวเสียบ หมัดไม่ถึงโอ้โห
โอ้ ยเจอขวาเสียบเข้าไปครับ
หมัดไปถึงเจอเข่าครับ
แหมหลอกครับประเภทไม้คู่ครับ หลอกขยับแต่ว่าเปลี่ยนใจโดยการแทงครับแม่ทำท่าจะแข็งทื่อแล้วครับมูหมัด โอ้ยเจอหมัดเจอเข่าเข้าไป แม่ยกนี้ดีขึ้นเลยครับ
ผ่านไปแล้วสองยกนะครับต้องบอกว่าสู้กันได้สนุกดุเดือดสมศักดิ์ศรีกันเลยครับของศึกมวยรอบ Global House ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ ชมภาพช้ากันเลยครับ
โอ้โหฮุกซ้ายลูกนี้แม่ต้นน้ำนี่ทำได้ดีนะครับมูฮัมหมัดแต่ว่าเบียดเข้าไปชนเข่าเข้าไปครับ ทีต่อทีนี่ครับ นี่ครับต่อยขวาแทงขวาไปเรื่อยนะครับ เด่นพัทลุง
แม่ถือว่าจังหวะสองนี้ใช้ได้เลยนะครับยกที่ผ่านมาของเด่นพัทลุงภูเก็ตไฟท์คลับ อ่ะต้องให้ดีต้องให้ชัดเจนต้องให้ต่อเนื่องเลยครับ
อ่ะดูยกนี้ครับ ยกสุดท้ายครับ ภาซาโปนั้นรออยู่แล้วนะครับ ใครชนะก็ไปเจอภาซาโปเป็นคู่ปิดท้ายรายการครับ ในมวยรอบโกลบอลเฮาส์อ้าครับยังไม่แน่นะครับ มูหมัดนี่แข้งดีหมัดใช้ได้ แต่ว่าจะอยู่ในทรงในเกมตัวเองหรือเปล่า
อะไรก็ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับที่สังเวียนแห่งนี้ครับ
ทีมงานตู่นายกเอธาสาลาตู่สอโชคมีชัยครับ ก็ลุ้นแล้วครับช่วงพักยกให้น้ำเข้ามาเสริมมาตีไว้
โอ้โหเสียบสวยครับอ้าวโดนหมัดครับ
เอาละครับแลกเลยเอาโอ้ยมีศอกครับ ทางด้านของเด่นพัทลุง
อ้าวโดนหมัดขวาเต็มๆครับ
โอ้ยแลกกันมันครับ
โอ้โหยังไม่เป็นไรนะครับเจอหมัดขวาของมูฮัมหมัดชาฮิดีป้ายหน้าอ้าว เดินเข้าไปครับไม่มีกลัวแล้วครับเด่นพัทลุง เด็กใต้ใจเต็ม กันไว้กันไว้ขวางไว้ขวางไว้โอ้โหมีอัปเปอร์คัตนะครับชาฮิดี มาแบบหลากหลายครับหนึ่งสองเข้าลำตัว โอ้โหจังหวะเดินลูกไล่นี่ก็น่ากลัวแล้วครับมูฮัมหมัดชาฮิดี
แม่อย่าแผ่วนะครับเด่นพัทลุง ทำได้ต้องทำครับ ออกได้ต้องออกเลยครับเอาให้ชัดครับ
ประสานแข่งกันครับเสียงดังฟังชัด
นี่ครับ ไปโดนทีสองทีนี่ออกอาการยุบร่วงได้นะครับ โอ้ยแต่ว่าวิ่งเข้าไปเจอเข้าซ้าย
โอ้โห แต่ว่ายังทนได้นะครับเจอเข่าของเด่นพัทลุงเข้าไป
โมฮัมหมัดก็พยายามจะดิ้นพยายามสะบัดนะครับ อ่าครับวัดแคนเซียมกันแล้วครับ ใครแม่นใครหนักกว่ากัน ออกไหมขวาติดบัง ขวาโยนครับ เป็นไปไปโอ้ยโดนไปกลางหลังอีกแล้วครับ
เริ่มจะจับทางได้แล้วครับเด่นพัทลุง รอจังหวะสองมมครับ โอ้ถ้าหลุดถ้ารวมนี่โดนครับมูฮัมหมัดชาฮิดี แหมตอนยกนี้ต่อยหมัดได้ดีได้ลุ้นนะครับแต่ว่ากลายยกนี้หมัดเริ่มจะหายแล้วครับ
เหมือนหางคิ้วด้านซ้ายของเด่นพัทลุงน่าจะมีเลือดซึมๆออกมาครับไม่เยอะครับ โอ้โหเอาครับลุ้นครับทีมงานสอโชคมีชัยกระตุ้นครับ ออกไม่ออก
เวลายังพอมีนะครับอีกประมาณครึ่งนาทีโอ้โหเสียบเข่าขวาไม่ยอมให้เข้าใกล้เลยครับอ้าวโดนหมัดของชาฮิดี ยังมีลุ้นยังมีเสียวโอ้โหสะบัดศอกซ้ายครับ แม่มาใช้ศอกได้ดีเลยนะครับในช่วงยกที่สามของชาฮิดี ก็เรียกเลือดของเด่นพัทลุงได้แล้วครับ วนแล้วครับไม่ยอมปะทะแล้วครับเด่นพัทลุงให้ชาฮิดีเดินเข้ามายังไม่สิ้นความพยายามครับมูฮัมหมัดชาฮิดีต้องเดินให้ติดตัว แหมแต่ว่าอะไรไม่จนแล้วครับหมดยกสุดท้ายครับ
อ่าครับรอลุ้นไปพร้อมๆกันครับ แม่มูฮัมหมัดก็มั่นใจครับทางด้านของเด่นพัทลุงก็มั่นใจครับ
ดูภาพช้าครับนี่ครับโอ้โหวงในครับเสียบไปเสียบมาครับนี่ตั้งคาไว้แล้วครับเด่นพัทลุง ชายดีก็สวนคืนนี่ครับศอกนี่แหละครับโอ้โหไปโดนแล้วก็แตกเลยครับ แม่มีตำหนิกลับบ้านเลยครับวันนี้ นี่โดนหมัดขวาเต็มๆครับแต่ว่ายังไม่เป็นไรครับแค่พังงะ
อ่ะรอลุ้นกันครับ ว่าใครจะไปเจอกับทางด้านของ ฮาซาปัวนะครับนักมวยจากอิหร่าน ถ้าพร้อมแล้วไปที่แมทธิวดินครับเชิญครับ
สำหรับคู่สี่วันนี้จบลงเรียบร้อยครับ ใครจะได้เข้าไปชิงกับพัวจากประเทศอิหร่านในคู่ชิงคู่ เก้า วันนี้ครับ เรากำลังจะทราบกัน Ladies and gentlemen, in fight number four here we have our winner by way of unanimous decision. กรรมการทั้งสามท่านครับ ให้คะแนนเท่ากันครับ ไม่ว่าจะเป็นกรรมการอรุชาทรัพย์สมบูรณ์ครับ กรรมการพิเชษฐ์กัตถกสิทธิ์นะครับ และกรรมการสุภาพบุญรอดครับ ให้คะแนน ยี่สิบเก้า ต่อ ยี่สิบแปด ทั้งหมด ให้ผู้ชนะจากมุม มุมน้ำเงิน the blue corner is our winner going through to the final in our four-man tournament this evening.